สถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า จะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงมีนาคม เนื่องจากความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งเป็นลมอ่อน ทำให้สภาพอากาศนิ่ง ส่งผลให้การกระจายตัวของฝุ่นละอองในอากาศได้ไม่ดีและมีโอกาสสะสมในพื้นที่ ทำให้ฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดังนั้น กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข จึงได้แนะนำให้ประชาชนเตรียมตัวดูแลสุขภาพตนเองและคนในครอบครัวเพื่อรับมือกับฝุ่น PM สองจุดห้า ดังนี้ ข้อที่ หนึ่ง ติดตามสถานการณ์คุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้านที่แอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทย และปฏิบัติตนตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด ข้อที่ สอง สำรองหน้ากากป้องกันฝุ่น เช่น หน้ากากอนามัยหรือหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ข้อที่ สาม ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำสะอาดให้มากๆ ข้อที่ สี่ รับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ โดยเน้นผักผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น ตำลึง ผักบุ้ง และฟักทอง ข้อที่ ห้า ทำความสะอาดจุดที่สะสมฝุ่น เช่น แอร์ พัดลม มุ้งลวด เครื่องนอน และเน้นการทำความสะอาดด้วยการใช้ผ้าชุบน้ำแทนการกวาดหรือปัดฝุ่น ข้อที่ หก หมั่นตรวจเช็คบ้าน ปิดช่องหรือรูตามขอบประตูหน้าต่าง เพื่อป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า จากภายนอกเข้ามาในบ้าน ข้อที่ เจ็ด วันที่ฝุ่น PM สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน ควรหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมหรือออกกำลังกายกลางแจ้งให้เปลี่ยนมาออกกำลังกายภายในอาคารแทน ข้อที่ แปด ผู้ที่มีโรคประจำตัว เตรียมยาและอุปกรณ์ที่จำเป็นให้พร้อม และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ ข้อที่ เก้า สังเกตตนเองและคนในครอบครัว หากพบอาการผิดปกติ เช่น ไอบ่อย หายใจไม่ออก เจ็บหน้าอก ใจสั่น วิงเวียนศีรษะ ให้รีบไปพบแพทย์ ข้อที่ สิบ ช่วยกันลดฝุ่น PM สองจุดห้า เช่น ลดการปิ้งย่างที่ใช้เตาถ่าน งดจุดธูปเทียน งดการเผาในที่โล่ง ลดการใช้รถที่ปล่อยควันดำ รวมถึงร่วมปลูกต้นไม้ เพื่อช่วยดักฝุ่นละออง ทั้งนี้ประชาชนไม่ควรตื่นตระหนก แต่ให้ตื่นตัวและติดตามข่าวสาร เพราะปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ไม่ได้เกิดทุกพื้นที่ หากเราใส่ใจดูแลสุขภาพของตนเองและคนในครอบครัว เราก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติในที่สุด